ทำไมเพื่อนผู้ชายอินเดียถึงชอบ WhatsApp มาหาคุณ เสร็จ สวัสดีค่ะ สาวกหลงอินเดีย
สวัสดีครับ
เอาวันนี้บอสกับแชมป์อยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
อีกแล้ว
อีกแล้ว วันนี้นะคะ เรามาพร้อมกับ topic ที่ hot ร้อน แล้วก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่
แซ่บ
ค่ะค่ะแซ่บจริงนะคะ เรามากับประเด็นที่ว่าทำไมกันนะถ้าอีกทีเลยทำไมเพื่อนผู้ชายอินเดียถึงชอบ WhatsApp มาหาคุณทุกวัน
Wow.
ตกใจเหรอคะอ๋อขอย้ำนะคะ ดอกจันตัวโตโตแบบว่าเต็มสวนเต็มไร่ไปเลย เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนชายชายที่ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แบบคู่รัก bro อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆบอสอะเท่าที่มีเพื่อนเป็นคนไทยที่แบบว่าทำงานอาศัยอยู่ในอินเดียช้านานส่วนใหญ่เนี้ยนะคะทำไมเวลาที่แบบเราได้หันหน้าไปสบสายตา กับคนอินเดียค่ะ ที่เป็นเพื่อนผู้ชายเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ย
เออ
แล้วเขาจะเดินเข้ามาเขาก็ฉีกยิ้ม แล้วก็ทักว่า
อืม
hello my friend เออ
<laughs> เป็น friend แล้วเหรอ
เป็น friend ทันทีเลยตั้งแต่สบตากัน
<chuckles>
hello my friend หรือว่า my dear friend โอ้
อืม
เพราะว่าคนอินเดียนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเขาจะ friendly มาก เขาก็จะคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนเขาได้ เออก็มันก็ถูกนะ ทุกคนบนโลกคือเพื่อนเราได้จริงๆนะนะแชมป์เออไม่ผิดเลย
อืมไม่ผิดเลย
หลังจากที่เขาสบตากับคุณแล้วนะคะ
อืม
ถ้าคนเป็นผู้ชายเหมือนกัน เขาก็จะขอ WhatsApp คุณค่ะ Could you please give me WhatsApp อย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็จะให้ค่ะ
เขาไม่เล่น ไลน์ กันเหรอ
ไม่มีไลน์ค่ะ เขาจะเล่น WhatsApp นะคะ
<chuckles>
คุณก็ได้ WhatsApp เขาไป เขาก็ได้ WhatsApp คุณไป เมื่อนั้นแหละค่ะ
อ
เหมือนืคุณผูก
ม <laughs>
เหมือนคุณกำลังเรียนเชิญใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ใน property หรืออยู่ในบ้านของคุณแล้วนะคะ
อืมมีเส้นด้ายเส้นเล็ก ๆผูกเราไว้ด้วยกัน
อ่าผูกไว้กันนะคะ หลังจากที่คุณแบบกับเขาอะได้ WhatsApp กันไปแล้ว ได้ปุ๊บแยกกันปั๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะทักมาหาคุณก่อนคำแรกเลย Hi bro
กลัวลืม
เออกลัวลืมแบบถึงบ้านยังอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<chuckles> อื ม ออดอ้อนสุด
ออนออนสุดๆ เราก็จะแบบโอเคโอเคเออคงเป็นแบบเพื่อนกับเพื่อน
ๆ อา Bro
อ่า bro นะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะแต่พอหลังจากนั้นนะคะเพื่อนค่ะ วันต่อมาค่ะ ตอนเช้า Good morning
สวัสดีวันพุธ สวัสดีวันพุธ <laughs> สวัสดีวันพุธ
เออยังยังไม่วันพุธแบบสวัสดีตอนเช้านะคะ
<chuckles>
พี่ชายเออโอปป้าคุณตื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พ่อ อพ่อ
อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ คุณอาจจะตอบไป เออฉันตื่นแล้ว Good morning to you นะอวยพรกัน blessing กันแต่พอวันที่สอง Good morning เหมือนเดิมแต่จะเริ่มถามแล้วนะว่าทำอะไรอยู่วันที่สามแล้วกัน Good morning พอละ คุณก็อาจจะเริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยโดน Good morning ทุกเช้าต้องตอบทุกเช้าอะรู้สึกเหมือนแบบ
นี่เขาเริ่มออดอ้อนแล้วนะพี่ชาย
นั่นแหละค่ะ ตอนแรกบอกอ่ะทำอะไรอยู่ใช่ไหมไม่พอละก็จะเริ่มบอกว่า
อืม
ขอดูรูปเธอหน่อยสิ
<laughs> อยู่บนเตียงถอดเสื้อผ้านอนยังไม่ได้แต่งตัวเลย
นั่นแหละ หรือแบบว่ากินอะไรอยู่วะกินข้าวยังถ่ายรูปอาหารให้ดูหน่อยเซ
อืม
เดี๋ยวนะ นี่เพื่อนกับเพื่อนนะ แล้วยังมีมากกว่านั้นนะคะ อย่างเช่นว่าสองอาทิตย์ละ คุณอาจจะไม่ตอบเขา
ใช่ พอเริ่มรู้สึก
อ่า
เอ๊ะ เริ่มถูกคุกคามนิดหนึ่ง
อืมเขาจะเริ่มมีวลีเด็ด ขอยกตัวอย่างจากคนใกล้นะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าวลีเด็ดนั้น อันที่แรกก็คือจะส่งข้อความแล้วเขาก็จะส่งรูปภาพค่ะอ่ะเท็กซ์มาว่า bro bro แบบพี่ชายพี่ชายโอป้า
มีเรื่องด่วนแล้ว แย่แล้วๆ
เออแย่แล้วแย่แล้ว ฉันน่ะไปรู้มาว่า Guardian Angel you อ่ะแบบเทวดาประจำตัวคุณน่ะ
หือ
หายไป
หายไปได้ไงเกาะไหล่เราอยู่ทุกวัน <laughs>
นั่นแหละ หายไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะบอกว่าไม่เชื่อนะ ดูรูปสิ your guardian angel ของคุณเนี่ยหน้าตาแบบนี้
Guardian
เราก็จะติดหลุมพรางค่ะ กดเข้าไปดู
Oh yes.
อ้าวรูปนางนี่ รูปเขาค่ะ เป็นรูปเขาไม่ใช่รูป guardian angel ที่ไหน เป็นรูปเขา แล้วเมื่อเรา
อืม
read แล้วอ่ะเขาก็จะเสร็จ
<laughs> อาจจะขึ้นเครื่องหมายถูก สอง ครั้ง นี่คุณรีดแล้ว
อ่านแล้ว เอออ่านแล้วเสร็จฉันละทำอะไรอยู่วะ
อื
เมื่อไหร่จะมาหาจากนั้นพอคุณติด
ม
trap นั้นติดกับนั้นคุณก็จะเว้นว่างไปสักประมาณอีกสองอาทิตย์อะหรือเดือนหนึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับมุกใหม่ มุกใหม่ที่นี้ก็คือส่งรูปมาใหม่ค่ะ
<chuckles>
พร้อมกับประกาศค่ะว่า bro พี่ชายครับ
อื ม
ช่วยอะไรผมหน่อยส
อืม I need help
ิ คุณก็จะแบบเอาละดราม่ามาละแอบอ่านแอบอ่านแต่ไม่กดเข้าไป เขาก็จะพิมพ์มาว่า คุณช่วยอะไรผมหน่อยนะพี่ชายพอ
ซีเรียสแล้วล่ะ
พอดีว่า emergency มาก my real brother พี่ชายแท้ๆของฉันเนี่ย หายไป
อืม
ช่วยตามหาหน่อยสิ ช่วยประกาศหน่อยสิคนหายนะ
อืม เรื่องใหญ่เป็นคดีความแน่นอน
เออ แน่นอนเราก็ด้วยความหวังดีค่ะ กดเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รูปผมเอง เราไปเป็นพี่ชายนางตอนไหน ก็จะบอกมาว่า พี่ชาย
หายไปเลย
เออ ไม่คิดถึงฉันเหรอ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นเฉพาะชายชายนะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะ เป็นเฉพาะบางคนแต่ก็เท่าที่ฟังจากเพื่อนมาก็คือหลายคนโดน
อืม เรียกว่า ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา
ใช่ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างประโยคสักประโยคหนึ่งที่แบบว่าถ้าสมมุติเนี่ยเอ่อบอสเป็นคนอินเดีย
อืม
และฉันเป็นคนอินเดียเหมือนกัน แล้วเราสองคนแบบจะต้องแบบแยกจากกัน
อา เออ ไซโยนาระน่ะ
เออแยกจากกันจากคลิปเนี้ย เราจะพูดยังไงกับเพื่อนๆ
อืม
ถ้าเพื่อนเป็นคนไทยนะ แล้วบอสกับฉันเป็นอินเดียนะแล้วบอสหรอบอสก็จะแบบ
อืม
<clears throat> bro
อ้อ
โอป้า
อ้อ
อ๋อ <laughs> ดีนะเนี่ย
<laughs>
เป็นแค่
เสี่ยวตั้งแต่พยางค์แรกเลย <laughs>
Oh yes.
พี่ชายครับ ต่อให้เราต้องแยกจากกัน แต่คืนนี้เจอกันในฝัน นะจ๊ะ bro
<laughs> โอ้โฮ
อ่ะ
เสียวถึงพื้นที่ส่วนตัวเลยทีเดียวครับ
เสร็จเออแชมป์ล่ะ
ถึงแม้เราจะได้พบกันชั่วครู่ เหมือนการปรากฏของดาวตก แต่ความคิดถึงของเรานั้นจะคงอยู่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนความร้อนของแสงอาทิตย์ที่แผดเผาตลอดเวลา
โอ้โหนี่แหละค่ะเขาจะอารัมภบทประมาณนี้นะคะ ถึงแม้จะเจอกัน
แป๊บเดียวเราก็ยังคิดถึงกันตลอดเวลานะ
แต่เราเจอกัน ใช่ค่ะ กด subscribe YouTube ด้วยนะคะ Lost in India แล้วก็ติดตามเพจหลงอินเดียด้วยค่ะ
อะ
หลงไหมล่ะ หลงสิอืม
อืม Lost in me ด้วย
เอ้ย เสร็จลืมไปได้ยังไง Lost in Me สิบ๊ายบาย
Oh yes.